สวัสดีค่ะ จ้า สวัสดีค่ะยัง น้องสวัสดีค่ะคุณแม่ยัง
เอากระเป๋าก่อนนะคะ
ได้ยิน โอ้ยโอ้ยโอ้ยยกเองเลย โอ้ยหนักไหมคะ สวัสดีค่ะคุณครูก่อน หันไปทางนู้นสิ
สวัสดีค่ะ อุ้ยเก่งจังเลยไพลินเก่งจังเลย
เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ค่ะ ชิดกันก่อน
พนมมือเท้าชิดกันก้มหัวลงด้วยค่ะ
โอ้ ย
เก่งจังเลย
ไป ไป say bye bye คุณครูก่อน bye bye โอ้แต่ลูกล้มล้ม ไป อ่ะ jump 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 ฮะ jump jump เหรอ ไหน fly fly ทำไงดิ fly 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 เอ้าเอ้าเอ้าระวังล้มนะคะ jump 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 ไพลิน funny ไหมคะ โอ้ยไม่ตีตัวเองลูก ไหนจีราฟอยู่ไหน น้องเห็นจีราฟไหมลูก ไหนจีราฟคะ โอ้ย ใช่เหรอ โอเค ไหน monkey ไหน lion อ้าวไหน crab ไหน lion lion เห็น crab ยัง crab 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 เห็น crab ไหม no no ไหน turtle turtle เต่า ไหนตัวอะไรคะ Frog อ๋อไหน a crab no อันนั้น octopus อันนี้ crab โอเค ไปอยู่กับยายหน่อยนะ แม่ไปสอนพี่นักเรียนก่อน โอเคเปล่า โอเค ดึงมา รถใครคะ รถแม่ โอเค ไปขึ้นไป ยังไม่ได้ล้างรถเลย โอ้ยลูกค่อย อึบ ฮัลโหล ลูกบอลสีอะไรคะ สี red อะไรอ่ะ คุณแม่มีผลไม้มาให้ด้วย A fruit cantaloupe ว้าว กินไหมคะ ขอบคุณค่ะ ไปนั่งกินอยู่เบาะดีๆนะ ไหนคุณแม่ดูชิขึ้นไปนั่งบนเบาะเลยแล้ว ขึ้นไปนั่งดีๆก่อน เอามือจับเลยก็ได้ มันจิ้มยากเอามือจับเลย มาเอาไม้มา โอเค
เอาไหม เจ็บ
เออเดี๋ยวมันเฉียบตา อ่ำ อร่อยไหมคะ อร่อยจุ้นๆไหม จุ้น อร่อยภาษาอังกฤษว่าไงลูก ยำอะไรนะ Yummy <laughs> อืม ใช่ปะ Let's go. โอเค